นกแอร์ยกเลิกเส้นทางการบินเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับหน่วยงานด้านการบินก็นัดหารือผู้บริหารนกแอร์วันนี้ครับเพื่อวางแนวทางในการแก้ไขปัญหากรณีที่ยกเลิกเที่ยวบินเส้นทางเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนดังกล่าวกรมท่าอากาศยานรายงานว่าจากการประสานข้อมูลกับสายการบินนกแอร์กรณียกเลิกบินเส้นทางเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ทั้งที่เพิ่งเริ่มบินเมื่อเดือนตุลาคมก็ได้รับการชี้แจงเหตุผลว่าเป็นเพราะเส้นทางนี้ปริมาณผู้โดยสารไม่มากจึงยกเลิกและขอเปลี่ยนแผนการบินไปยังเส้นทางอุดรธานีที่มีผู้โดยสารมากกว่า สอดคล้องกับข้อมูลของทยและบมจ.ท่าอากาศยานไทยเรื่องปริมาณผู้โดยสารที่ใช้เส้นทางนี้ค่อนข้างน้อยรวมถึงปัญหาอากาศยานของสายการบินไม่เพียงพอเพราะอากาศยานประสบเหตุลื่นไถลที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงยังซ่อมไม่แล้วเสร็จ สำหรับแนวทางแก้ปัญหาวันนี้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนัดประชุมกับผู้บริหารสายการบินนกแอร์และทย ทอทบริษัทวิทยุการบินเพื่อหารือถึงปัญหาและแผนธุรกิจว่าจะหยุดบินแค่ชั่วคราวหรือไม่ ก่อนหน้านี้นะครับคุณวุฒิภูมิจุลางกูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์บอกว่าสาเหตุที่จำเป็นต้องหยุดบินเส้นทางนี้เป็นเพราะจำนวนเครื่องบินไม่เพียงพอหลังจากเครื่องโบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ดแปดร้อย ประสบอุบัติเหตุเลื่อนไถลบนรันเวย์ที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงรายทำให้ต้องปรับแผนการบินส่งผลกระทบอย่างเที่ยวบินของสายการบินในเส้นทางสายย่อยที่ใช้เครื่องบินแบบ คิว สี่ร้อย เช่นกัน และแม้จะหยุดเส้นทางเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแต่ยังบินเส้นทางดอนเมืองแม่ฮ่องสอนอยู่ครับ
หมดเวลาค่ะสำหรับในช่วงเที่ยงนี้นะคะรอบวันทันเหตุการณ์ภาคเที่ยงเดี๋ยวห้าโมงเย็นนัดหมายกันเอาไว้มาอัปเดตสถานการณ์ไปด้วยกันกับทีมข่าว News One ของเรานะคะดรรณชาติดิฉันรัติกรและทีมข่าว News One ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ